สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ ผมเป็นกีตาร์นะครับทรง Strat อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ทรง Strat เข้ามาบ่อยนะครับ เป็นแบรนด์ Busker นะครับจาก Japan นะครับ <coughs> ก็ผลิตจีนนั่นแหละครับผมไม่มีอะไรมากครับแต่ตรงแต่มาตรฐาน Japan นะครับ เป็นซิงซิงซิงนะครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้จะทำการเปลี่ยน fret นะครับ fret เป็น medium jumbo นะครับ ของเดิมงานจะเป็นเล็กๆนะครับ ผมอันนี้เปลี่ยน fret เป็น medium jumbo มานะครับ ก็ fret เต็มนะครับ fret เป็นน่าจะเป็น เหล็กนิกเกิลนั่นแหละครับ แต่ว่าค่อนข้างเงานะครับผมเงาใหม่เลยนะครับ แล้วก็เป็นเต็ม fret เต็มเลยนะครับ ไม่มีสึกเลยนะครับ เป็น medium jumbo นะครับ ก็เล่นง่ายขึ้น แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นคอขาวนะครับ สีชมพูวินเทจนะครับ คอขาวด้วยนะหายากด้วยนะอันนี้ แล้วก็มีทำ relic เล็กน้อยนะครับผมนี่ครับ เป็นเล็กน้อยตรงนี้นะครับ ผมด้านหลังก็สวยงามนะครับ คอด้านหลังนี่มีลาย flame เป็น quince เหมือน quince หน่อยนะเป็นไม้เมเปิลนะครับ คอไม้เมเปิลทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นมีความ quince เมเปิลเล็กน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองกันเป็นเสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะครับ ผมก็เล่นคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้เทคนิคอะไรเยอะนะครับ เป็น test นะครับผม อันนี้ลองเป็นตัว neck ก่อนเลยนะครับ ตัว neck เนี่ยจะมีความใสเลยนะครับ คล้ายๆต้นฉบับเลย ตัวนี้จะไม่เหมือนที่ผ่านมาคือตัวนี้จะมีความ body เนื้อ body เป็นไม้แท้นะครับ จะมีความหนามากครับ ตัวเนื้อเสียง แล้วก็จะไม่ได้บางมากจนแบบ เล่นไม่ได้บางจนเอาไม่อยู่ เป็นแก๊กผสมระหว่างตัว bridge กับลองตัว neck กับตัว middle นะครับ ตอนนี้เป็นแก๊กที่คนนิยมใช้เยอะนะครับ ก็ถือว่าตีคอร์ด ตัวผสมตัว middle ตัวเดียวนะครับ ต่อเป็นตัว middle ผสม bridge นะครับ ตัวนี้จะมีความแบบพิเศษหน่อยจะมีความป้องๆเยอะหน่อยครับตัวนี้ นี่นะครับผม มาถึงตัว bridge นะครับผมก็จะมีความ ตัว bridge จะมีความทแวงทแวงนะชัดเจนมาก แต่จะบอกว่ามันก็สามารถเล่นตีคอร์ดได้ โอเค เดี๋ยวมาลองเป็นเสียง distortion กันบ้างนะครับ ก็จะเรื่องของปกตินะครับ เป็นกีตาร์ single coil นะครับ เวลาเสียง distortion เนี่ยก็จะมีความจี่นะครับผม เรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงจี่ต๊อแต๊ะต๊อแต๊ะอะไรอย่างเรื่องปกตินะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมขอแจ้งนิดนึงครับ ตัวเนี้ยขอลูกบิดมันดีมากครับ ลูกบิดไม่แน่ใจว่า มันยังไงครับ แต่โคตรดีคือ จูนทิ้งไว้เนี่ยเล่นเต็มที่เลย จะดันสายอะไรยังไงก็ช่างครับ ก็ไม่เพี้ยน อันนี้ผม confirm เลย แล้วก็ตั้งไว้วางไว้หยิบมาเนี่ยภายใน 2-3 วัน 4-5 วันหยิบมาเล่นก็ไม่เพี้ยนนะฮะ คือค่อนข้างดีเลย แล้วก็สายนี่พอยังเล่นได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง distortion นะครับ เนี่ยผมสายสดๆต่อกันเลยนะ เนี่ยครับ เสียงแตกมีความแบบเขาเรียกอะไรชัดเจนนะ ชัดนะครับ ชัด มีความแบบชัดเจนแล้วก็พุ่งๆนะครับผมไม่เบลอนะครับผมตัวหลังนะครับผมแล้วก็เนื้อชัดเจนดีนะครับ ไม่ค่อยไม่ออกไปย่านใดย่านหนึ่งนะครับ ใช้ได้เลย ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองเป็นแก๊ก middle นะครับ ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีก็จี่เหมือนกันครับ เราจะไม่ได้เล่นแก๊กผสมนะครับ ถ้าแก๊กผสมมันจะไม่จี่นะครับ อันนี้ตัวหลังนะครับ ถ้าผสมนะครับ ผสมก็คือตัวนี้ก็เป็น hum นะครับ มันจะกลายเป็น hum นะครับ hum tethering ก็จะไม่จี่แล้วนะครับผม เราจะลองตัว middle นะครับ เอาตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีเรื่องมัวบ้างอะไรบ้างขออภัยนะครับก็รีวิวให้มันชัดเจนที่สุดในทุกตำแหน่งนะครับในทุกย่านเสียงนะครับส่วนถ้าคนที่เล่นเก่งๆกว่านี้หรือว่าเล่นเทพๆก็กีตาร์มันไปได้นะครับผมรับประกันนะ confirm นะว่ามันโอเคจริงครับตัวนี้ครับได้มาแต่ละตัวก็คือคัดมานะครับไม่ใช่ว่ารับมาแล้วก็ เอาที่มันถูกๆแล้วก็มาขายนะครับคือคัดมานะครับว่ามันต้องดีจริงๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ body vintage ไม้แท้ นี่ครับเสียงลั่นๆดีดสายเปล่าก็ออกครับ นี่ครับสายเปล่า ไม้แห้งแล้วลั่นนะผมแล้วก็ คอเป็นคอขาวซึ่งหายากนะครับมีลายเมเปิลด้านหลังด้วย quilch maple ด้านหลังนะเขาเรียกว่าลาย flame นะ flame ด้านหลังโอเคแล้วก็ ปิกอัพมันเอาอยู่นะครับเสียงแตกมันโอเคมากเลย นี่ครับผมใช้ได้ครับผมย่านมันมาครบนะครับโอเคก็จบการรีวิวประมาณนี้นะครับใครสนใจตัวนี้นะครับก็ ที่ผมลงขายไว้นะครับก็ใครสนใจนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับรีวิวนะครับก็ใครที่สนใจก็คือกด subscribe ไว้นะครับ subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีกีตาร์มาลงเรื่อยๆนะครับไอตัวที่ผมลง YouTube ก็คือยังไม่ได้ขายนะครับลงปุ๊บก็คือยังอยู่นะครับสามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับโอเคขอบคุณครับ